ฟันแม่งเลย ฮึบโอ้ยเฮียติดติดฟันฟัน เออ เออ วิธีการฟันอย่างโหดไม่ต้องทำไง เฮ้ยเหนื่อย นับวันไก่ยิ่งเยอะขึ้น พวกไม่ยิงก็ยิงเยอะขึ้น คนที่ไม่เอาปืนมามี1 2ช่างมัน พวกวิ่งเนี่ยน่าเบื่อจริง อันนี้ทำให้เกมน่าเบื่อขึ้นเยอะนะพวกที่วิ่งเนี่ย ถ้าเล่นกันจริงๆอ่ะปืนกาดยิงแป๊บเดียวตายหมดแล้วพวกเนี้ย ชอก เอาปืน มายิงพวกมันเด มีคนนี่อ๋อไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นะ จบแล้วนะฮะก็ดี เดี๋ยวผมไปรับแคนเขาก่อนแล้วกัน เฮ้อ มารับแคน ชวนซะ จะไปออก เร็วฮะเร็วฮะ มึงกดชวนกูยังฮะ ชวนยัง ไม่ชวนไม่เข้า โอเค ชวนแล้วนะแล้วก็ไปเข้าแคลนกดลาออกนะบ๊ายบาย ขับรับสมัครคน เสือก ห้องเมื่อกี้อยู่ไหนวะเจอแล้ว สัตว์มึงไม่รอกูเลยนะ เบื่อ มีแต่พวกไม่ยิงก็เงี้ยแหละเบื่อ เกมมันก็เงียบๆพวกไม่ยิง วิ่งกันอยู่นั่นมันจะชนะใครวะ ออกไปเปลี่ยนปืนดีกว่า ขณะนี้เงินผมเหลือหมื่นกว่าๆกำลังจะหมดนะ ปืนที่ดีในด่านนี้คือนี่ M16 เลยเกียร์โคตรๆกลับเลยดีวะ sniper ไม่ดีอ่ะถ้าหากไม่ยิงโดนหัวเต็มนี่กาโคตรๆK2 ก็ดิดไปนิดนึง PPSH ก็เบาไป AK ดีกว่า อยู่หน้าผมนี่เป็นแค่หมายที่ผมเพิ่งเข้ามาสกี้นะ เข้ามาดูเฉยๆว่าเขาเล่นอะไรกัน ชาตินี้ได้ดีแค่วิ่งแล้ววะไอ้ วิ่งไปเถอะ คือพวกวิ่งนะพวกวิ่งจะเป็นพวกถ่วงตัวยิงนะ เพราะว่าพวกวิ่งมันถูกฆ่าตายมันก็ไอ้พวก invader เก็บเลือดได้ฮะ พอมันเก็บเลือดได้มันก็ถ่วงตัวยิงอีกเซ็ง คนยิงไปก็เสียกระสุนฟรี น่าเบื่อ พองี้ถึงไอ้คนมา นั่นน่ะ ยิงกันมากขึ้นอย่าวิ่ง อยู่หน้าก็หลบเก่งนะ น่าเป็นพวกใส่บวกความเร็ว ถ้าการล่องหนของ invader มันสมบูรณ์แบบแล้วก็นะไม่มีใครเจอแบบว่าสุดยอด ไอ้นี่ก็ โดดมากชักจะเวียนหัว ส่วนมากไม่มีคนเล่นหมัดในห้องปกติหรอกครับ มีแต่มาเล่นหมัดในห้องเนี้ย เล่นมันในห้องเนี้ย ดูอะโดดไปโดดมา เล่นแต่หมัด เอาตกตกเอาสวยสวยสวยนั่นไงตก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  รับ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 โดน ไม่เหลือ อาจจะรอดก็ได้อะลองดูดี แต่ตัวมันเล็กมันเลยแทงยาก อ้าวไม่รอดรับรับอีกคนนึงจะหาก็ ทันอยู่นะ ทันทันทัน หนีไปหนีไปหนีไปหนูหนีไป สามดอกสามดอกตัวแรกวา สู้ขอบ เสียเวลาต้องเรียกว่าถ่วงเวลาดิ พวกนี้แต่วิ่งมันไม่ยิงแป๊บเดียวมันก็แพ้ สเต็ปการนั่นนะ ขึ้นมาอีกรอบโดดโดดโดดแปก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  โดดที่โดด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  ต้องได้มุมที่พอดีนะถึงจะโดดขึ้นได้ นี่ก็มุมไม่พอดีเอาใหม่เอาใหม่ นี่ฮึบฮึบ เฟล เบื่อ โดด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 เออ M16 ตอนแรกเป็นปืนที่ลั่นช้ามากแต่ตอนนี้ลั่นไวเฮี้ยๆ แปลแล้ววะ เออเกิดใกล้อินทำแล้วมันผิดตรงไหนอะ เกิดใกล้อินมันแล้วมันผิดตรงไหน เกิดใกล้อินกับคนไม่ยิงอะไรมันแย่กว่ากันอะ ชั่งน้ำหนักก่อนนะ ไม่อยากเสียกระสุนฟรีอย่าตามกูมา แดกเลือดไป มึงเห็นกูมึงไม่ยิงกูอะ เอือหลับ เบื่อพวกวิ่ง ไม่ช่วยกันยิง เซ็ง สังคมเกมมันน่าเบื่อขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะ ตอนแรกก็มีคนยิงอยู่เยอะพวกยศสูงๆอะ แต่ตอนนี้มันไม่มีคนยิงแล้วมันเอาแต่วิ่งเนี่ยเห็นแก่ตัว ตัว อย่าพิมพ์เลยเดี๋ยวโดนด่า แนะนำให้ยิง ยิงมันแป๊บเดียว ตาย ไก่ชอบวิ่ง กุ๊ก กระตอกตอก นี่นะจุดจบของพวกไม่ช่วยกันยิงก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้ามันเป็นทีมเวิร์กนะแป๊บเดียวก็ชนะแล้ว ไอ้นี่ก็วิ่งจัง คนชื่อพีซานะชื่อ โง่ซอกยิงเหี้ยอะไร ควายซอกของ <laughs> ตายตายตาย อีก10 วิไอ้นี่จะเอ้ยอีก10 วิไอ้นี่ก็ชนะไอ้นี่ก็แพ้ละ มา10 9นั่นไงมันถึง10 วิเลย ควาย โอ้ยโอ้ยแรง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  ถ้ามึงช่วยกันยิงนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดู ประจำที่ประจำที่ ไอ้พวกหมัดอะไม่ต้องมาอยู่บนไปปืนป้อมปืนไฟ ถ่วงชิบหาย ไอ้พวกตัวถ่วงไอ้ตัวถ่วงเฮ้ย ขึ้นไม่ได้กูไม่ขึ้นเลิก โดดจึ๊บ ด่านนี้อยากบอกว่ามีบั๊กหลายจุดมากเลยอะ ไม่ถึงเลยวะ เออถึงดินั่นไง ไม่ถึงเลยแหละเซ็งเซ็ง เนี่ยถ้ามันช่วยกันยิงนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูไหนวะสัตว์ นี่ช่วยกันยิงเป็นงี้แหละแป๊บเดียวมันสัตว์ไประเบิดเหรอวะเฮีย อีกตัวหนึ่งต้องออก ไหนวะสัตว์ ถ้าเราเสียคนยิงไปตอนนี้นะจะแย่นะ ยิงฮะยิงฮะยิงมันยิงมันยิงมัน นี่หากมันหนีลงไปใต้ดินแสดงว่าเลือดใกล้หมดแล้วนะต้องตามไปซ้ำ ไหนวะสัตว์ ออกมาเด ไหนวะสัตว์ เฮีย พ่อมึงเอาอะไรยิงวะ ทำไมมันไม่มีอะไรขึ้นเลยวะ นี่ฮะ ยิง แป๊บเดียว ถ้าผมเป็น invader ผมจะโชว์บั๊กขนาดนี้ให้ดูนะ กูไม่น่าพูดเลยพูดเลยแม่งเป็นเลย ชึบ เครื่องยิงระเบิด ฮึบ เอาไอสัตว์ขึ้นไม่ได้เฮียติดติด ผมขี้เกียจฟันคนนะคนไม่ชอบวิ่งหลบเบื่อ โดดแม่งเลย ขึ้นดิสัตว์